เดินทางมาหลายมือหลายวันกับพ้นผ่าน
แม่นเลย
ย้อนบ่มีแผนการอยากนั่งเป็นเจ้าฟ้าข้องบ้านนางนคร ไอ้ขอดเอ้ย
พระเจ้าข้าองค์ชาย
เดี๋ยวนี้เฮาก็เดินทางมาหลายมือหลายวันแล้ว มาฮอดกลางดงกลางป่าใหญ่ข้างนี้ ตัวเองเล่าให้กหิวเข่าวหิวหนาวเสียเหลือเกินไอ้ขอดว่าพ่อเสียหาแล้วจะกินได้นะบ่ล่ะฮะ
แม่นเลยไอ้ขอด
ถ้าฝนปล่อยๆแบบนี้บ่ยากดอกองค์ชาย
เฮ็ดจังได
เฮาไปหาจับกบจับเขียดกินก็ได้พะยะค่ะ
โอ้โห เจ้าก็หาบานายเอ้ยไอ้ขอด เดี๋ยวนี้ตัวเราเองก็คิดยากเสียเหลือเกินไอ้เอ้ย
องค์ชายคิดยากเรื่องหยังพะยะค่ะ
สิบ่คิดยากจังไหน นี่การออกมาว่างแผงอันนี้ มีทหารแค่หารให้เอง
แม่น
เฮานี่ย่านไปแพ้รัตนวงศ์เองนี่เฮานี่เป็นกังวลกันไอ้ขอด
องค์ชายพะยะค่ะองค์ชายไม่ต้องคิดหนักอกหนักใจเลย เฮามีทหารแค่สามสี่แม่โอ้
นายนาย
เฮ้ยนาย
สามสี่นายนี่ ก็เปรียบเสมือนทหาร สามสี่ห้าพันคนเลยพะยะค่ะองค์ชาย
ป้านั่นบ่เดี๋ยวนี้
เอา ถ้าเกิดได้ขอดบอบนี่ แสดงศักยภาพมาว่าเฮาได้สามารถชนะบักรัตนวงศ์ในอ้ายไป
องค์ชายอยากจะเห็น
ทดสอบความสามารถแต่ละนาย
ทหาร ตรงตรง ก้าวไปข้างหน้าคนละก้าว รายงานตัวหัวแถวแล้ว
กับผมพลทหารเต้าหามโต่งครับ
ตรงหำตรง
กับผมพลทหารมอสหำหวานครับ
กับผมพลทหารแม่มอสหำยาวครับ
โอ้
ยาว
ทหาร
กับผมพลทหารเจนหำเคียวครับ
สายหำนี่สายหำ
ดิฉัน
ฮะ
พลทหารสาวหนูดี
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
มันแมนบ่เด้ไอ้ขอด
ว่าไหมว่าไหม
ดิฉันพลทหารสาวหนูดีค่ะ
ไอ้คอด สี่คนนี่เป็นผู้ชายหมด แล้วเอาหนูดีมาแต่ใส
แม่นเลยไอ้ขอด
เก้าก็มันเป็นคนเลือกมาเองพะยะค่ะ
ฮะ
เก้าก็มันเป็นคนเลือกเองพะยะค่ะ
อ่ะทดสอบความสามารถต่อ
ดูดีเข้าแถว ตรงตรง ขวาเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยมันจะไปสู้เขาได้บ่น้อนี่เนาะ
โอ้ย บ่ถือกันแล้วบัดนี้
ซ้ายเฮ้ย ซ้ายเฮ้ย หน้าเดิน
เว้ย มันแมนบ่เดี๋ยวนี้เสด็จพี่
เดินได้ดีหนูดี
คือยางอ่อนแอนแท้เดี๋ยวนี้
ทหาร
หนูดี
แถวหยุด
โอ๊ย โอ๊ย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 
โอ้
เดี๋ยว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 
มัน รุดเบิดแล้ว
ทหาร เด้าเลยเด้าเลย
โอ้ยไอ้ขวัด เป็นตาสัวเขาได้บ่เดี๋ยวนี้
เอาละ พอ พวกเจ้าเป็นอามาตย์อยู่ในเมืองในว่างนี้ บันมีสู่รบเอามือกับภายใด
แม่แล้วเว้ย
ออโตชอนอันขาดนี่เหรอฮะ
โอ้ พงบ่ต้องกังวลจิตกังวลใจดอกพี่คะ
เป็นยังสิบ่กังวลเดี๋ยวนี้ฮะ
แต่เราก็ยังซ้ำนี่เพคะจิตใจของพวกฉันน่ะมันแข็งแรงอยู่แล้วเพเราเพคะองค์ชาย โอ้ยฉันจนปวดเข่าหมด
เอาละเอาละเอาละ หวังว่าพวกเจ้านี่คงเสียไว้ห่อผิดหวังอะไรขอเด้ย
พระยาค่ะองค์ชาย
แยกใจจัดหน้าที่แต่ละคนเปิดฟอเว้นฟอย่ำใบจะหามีศัตรูเข้ามาเข้าสลับมือให้มันท่าน
รับไปกล่าวพระยาค่ะ
ไป
อ้าวทุกคน เขาเว้นเขายามแล้ว
ไป
ไปเว้นแรกหนูดี
สำบายดีพี่น้อ
โอ้
ง
ยนัว
หนูดี
อะไร
ลำผิดคีย์ทำไมล่ะ
ฉันรำผิดคีย์เหรอเฮอ
ผิดคีย์
อาจารย์ตั้งคีย์ให้หนูหน่อยค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยมันจะเกิดได้ผิดเพี้ยนคักเนาะ
เจ้าของหะนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาดีๆเอาดีๆ ลัมโบไซลัมโบไซ อาจารย์ซี่กระไดเนาะ
สุขสบายตัง
เป็นจังไหนองค์ชาย
ปนมนอบเทียมเสียนขอบูชาเยี่ยมคุณผู้มีใจกว้าง โอ้ยแฟนทั้งปวงผู้ข้าขอย่อน้อมถวายพรลงใต้ฟ้า หลายปีมาแฟนเว้าซา ความอะไรยังอยู่ล้อมบ่มีมือสิเสื่อมคลาย หูว่าโตขี้หาย เพิ่นบ่นายเหมือนหมางยังเป็นทางสะพานคลองดังสายแน่นเกี่ยว ดอกกระเจียวยามแรงไผ่เดนอสิดึงหนาวไปคุยปน โดนปันใดเดนอจังสิมีผู้ทืนดึงขึ้นเสตาคอน มาลีสอน หอมดังทุลีผล ย่านแต่หอมบ่พอข้าวบัดเหี่ยวโลยบ่มองซ้ำอดสามองของเก อดสามองของเก
โอ้ย
อย่าป่าปล่อยเหี่ยมเพ
เนาะ
อดสาเอพอได้ของ
ดูดีแม่นแม่นแม่น
เป็นแสงเทียนคอยสีปองย่อฉลองขึ้นใส่เก่า บูชาเจ้า อย่านางเหมือน ในคืน นี้
เพื่อนบอกพ่อว่ามาเป็นพระเอกหมอลำได้เนี่ย
เลิศมากหนูดี
หุ่นน่ะ
หนูดีทำเลิศมากเลยเลิศ